กำลังสิตก ฝนก็สิตก ฝนก็สิตกอีกว่ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน นี่นะฮะ นี่ก็เกี่ยวข้าว นี่ ครับมัดข้าวเกี่ยวข้าว มันมัดใหญ่เหรอ
มันมาใจมันไหน
นี่ฮะเกี่ยวข้าว เขาเรียกดอก
โอ้เขาเดี๋ยวเราเว้ยมาถือเว้ย
ก็เราจะสิ เอาแล้วหอดใส่
ฮะ
เอาแล้วบนหัน
เดี๋ยวใช้ข้ามเลย
เดี๋ยวอีดอกก็ได้เขาก็พัด นี่ฮะถือกล่องได้ผัด อือฮึ อืม มันยังใหญ่โผดอยู่สับนะ
มันใหญ่ยังว่ามาเขาใหญ่
อืม
ไว้ยักสองกำสามกำ เอาเขายังหยาบ
จะได้แห้งใหญ่ครับ
เกี่ยวตาขาดขาด
จะได้แห้งใหญ่ครับ กำบะผมจิ้มใส่รถหนวด
แรงให้เขากำสองกำ มันก็แบบเขาเขาเนาะ
ใส่ ใส่ งัวกินข้าว เออมันอยู่หันนั่นซื้อ อะไร กินข้าวเขาอีดีนะฮะ นี่ฮะบรรยากาศคือฝนสิตก บรรยากาศแบบนี้ คือฝนสิตกนะฮะ อ๋อ เล่งครับ เอามางัว งัวกินข้าวเฮ้ย ฮะ ชิ ฮะ นี่คือเขา นี่คือเขานาเขาเจ้า โอ้โคตรงามเลย นี่ฮะทุกคน ฝนทันมา
แค่อยู่เพียกหันอัน อันนั้น
เอาละ ฝนมานะ ดอนว่าจะเห็ดหยังเนี่ย
แค่มันเป็นคนหันได้สิดึงอันนั้นเด้อ
ตายฝนตกระบาดนี้ฝนตก ฝนตกแล้ว ว้ายไปใส่บ่ได้แล้วฝนตกแล้วบัดนี้ นี่ ใส่ไปไรแล้ว บรรยากาศแบบเข้ามาวันนี้ ฝนตกแบบนี้เด่นน้ำแน่เนาะ งอน้อย งอน้อยแดนเข้ามา <laughs> หลังจากเขาผัดเข่าข้าวหนึ่งฝนผัดตก อืม พายุเข้าเหรอ โอ้ ตอนนี้กำลังฝนตกนะฮะ ฝนตกแรงมาก ฝนตก อยู่บ้านฝนตกเนาะ บ้านเราฝนตก อือหือ เปียกแล้วดิโอนี่ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ผ่านคนติดตามเลยแล้วทุกคน